สวัสดีครับเพื่อนๆก็เช่ามาตามความชอบนะครับ อันนี้พระลงแลกเกอร์นะครับ ดูนะเส้นสายลายพิมพ์นะ มีทุกมุมนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะ ดูแบบผมนี่หาพระแท้ไม่ยากนะ แล้วเป็น ตายตัวเลยครับ เป็นตำแหน่งตายตัวของบล็อกแม่พิมพ์นะครับผมไม่กล้าล้างนะครับ กลัวไม่สวยครับ ผมเคยล้างนะครับ ล้างแล้วพระจะหนานะครับ เห็นกลมๆอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ หลอกตานะครับ ถ้าเช็ดลักหรือล้างลักล้างอะไรออกนะครับ ล้างคราบนี่ออกนะครับ โอ้ ดูไม่ได้ครับ พระตื้นแล้วก็หนาเตอะนะ ดูเส้นซุ้มคมๆอย่างเงี้ย ดูไม่ได้ครับ เชื่อผมไหมครับว่าดูไม่ได้ถ้าล้างนะ ผมห้อยสภาพนี้ดีกว่านะครับ ถ้าจะห้อยนะครับ เห็นเส้นแขนกลมๆสังคตินะฮะ แต่สังคติขึ้นนี่ล้างแล้วน่าจะสวยนะครับ มันเป็นเส้นสายลายพิมพ์นะครับ ผ้าทับมาเป็นสังคติ เอวเว้าหายนะครับผ้าทับใบหน้านะขึ้นข้างเกต เห็นนะฮะ จะเห็นชัดนะ ร่องรอยสังคตินะฮะ แต่พระองค์ไหนถ้าไม่ติดสังคติล้างนะอ๋อดูไม่สวยแล้วครับ อันนี้ผมก็ถึงไม่อยากล้างออกนะเส้นวนมีไหมมีนะ มีกระทั่งร่องรอยเส้นวน นี่ เส้นวนระหว่างฐานนะ ติดมั่งไม่ติดมั่งแล้ว มันอยู่ที่แรงกดปัดแล้วทำไมไม่ติดเท่ากัน ทั้งที่บล็อกมันมีว่าอะไรไหมครับ เข้าใจไหมองค์ครูก็มีทุกองค์ครับแต่เป็นลางๆครับนะ แต่ว่าขับผ้าก็ไม่เต็มพิมพ์ ดูเส้นสายลายพิมพ์นี้นะ ชัดเจนนะ นี่นะ ล่องโหนเลยผ่าออกมาอย่างนี้โอ้โหเส้นสายลายพิมพ์นี้เหมือน พิมพ์ ฐานแซมของคุณบอยท่าพระจันทร์เลยนะครับ เห็นรอยนุ่นใบโพนะ ถ้าแขนเต็มใบโพก็อยู่ตรงนี้ฮะ หน้าเต็มใบโพก็อยู่ตรงนี้นะเต็มพิมพ์ นี่ก็วิธีการดูมิติพระนี่นะ ตำแหน่งใบโพนะฮะนะครับ นะ จะอยู่ตามเส้นสายลายพิมพ์ คู่ขนานนี่ผ้าตัดผ่านลำตัวนี่มี เห็นนะถ้า ลงขอบนะครับ ถ้าขอบข้างเรียบ ไม่มีเส้นสายลายพิมพ์พระเกนะครับอันนี้พระลงรักมา ลงรักมาไม่ต้องล้างนะครับถ้าเขาเช็ดมาสภาพนี้แสดงว่าสวยแล้วนะครับ สวยดูมีศิลปะแล้วนะครับแต่ถ้าล้างออกหมดดูไม่ได้ครับเชื่อผมนะครับหนาเตอะนะครับ มิติพระจะเปลี่ยนทันทีนะครับ นี่ครับขนาดนี้ครับพอดีนะครับ ก็ดีแล้วฮะ สำหรับสมเด็จวัดระฆังแต่ผมก็อยากล้างอยู่ครับคันไม้คันมืออยู่นะครับแต่ผมกลัวไม่สวยผมเคยล้างอย่างเงี้ยครับองค์กลมๆอย่างเงี้ยครับ ล้างไปแล้วไม่สวย <laughs> น่าทิ้งนะครับไม่ทิ้ง น่าเกลียดมากนะครับอันนี้หลอกตาได้นะครับถ้าท่านจะซื้อพระแบบนี้นะครับให้ท่าน น่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกครับพระลงรักมันเป็นวัดระฆังเนี่ยครับ แต่นี่รอยปิดทองนะครับเป็นสนิมขาวเกิดแบบ แบบว่า เขาลงแลกเกอร์เคลือบแลกเกอร์ไว้นะครับเส้นสายลายพิมพ์ครบนะครับ ครบกันแล้วครับเห็นไหม เห็นผ่าตรงนี้ไหม ทะลุขึ้นไปพาดลงขอบเลยนะครับ เขาเรียกว่า mark นะครับ ตำหนิของบล็อกแม่พิมพ์โดยแท้เลยนะครับอยู่ส่วนที่ลึกที่สุดนะครับพาดตามองค์บ้านนี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับแท้แน่นอน แต่ล้างแล้วไม่น่าจะสวยนะครับ ล้างแล้วไม่สวยเนี่ยครับผมเคยล้างแล้ว เท้ายื่นไหมปลายเท้าสุดหัวเข่าไหมสุดนะครับ เท้าไม่ยื่นนะครับพระจะเข้าพิมพ์ตื้นนิดนึงนะ อันนี้ดูเหมือนกลมนะครับแต่ถ้าล้างล้างเห็นหมดเนี่ยครับ เส้นวนนะ ร่องรอยมีไหม ก็มีให้เห็นนะ ท่านดูเป็นนะ เห็นนะฮะ นั่นฮะล่างๆติดไม่ค่อยชัด เส้นวนระหว่างฐานก็มี ติดมากไม่ติดมากนะ ถ้าดูสภาพอย่างนี้ก็พอจะพอได้นะครับสวยนะครับถือว่าสวยนะครับแต่ ถ้าล้างออกหมดเนี่ยรับรองได้ครับหักทิ้งนะครับ ผมหักทิ้งแน่ รอยนมแบบบัวชัด ผ้าออกจากบล็อกเดียวกันยังไงก็แท้เนื้อไหนก็แท้นะครับช่างมันเถอะครับ ดูง่ายๆนะครับเผื่อท่าน สวยนะครับสวยแล้วก็หลังสวยหน้าสวยหลังสวยเนี่ย คนรวยเขาซื้อนะครับเขาหาเห็นไหมเส้น นี่คู่นี้นะ แนวนอนมีไหมไม่เหลือแล้วครับ ตอนผมซื้อผมก็ว่ามีนะครับไม่เหลือแล้วครับนะครับกระพากลางหน้านะครับนะ ไม่เหลือใช่ไหมครับเห็นเส้นชัดแล้วก็เห็นเส้นไม่ชัดนะครับมองตามลงมานะครับผ่ากลางลำตัวมีมีหมดครับ ทุกเส้นสายลายพิมพ์จะห่างกันสองมิลครับถ้าเจอเส้นหนาก็ ก็ว่ากันไปนะครับเต็มร่องกลางร่องนะครับ เจอเส้นกลมๆนี้เข้าขอบร่องแน่นอน ใช้แรงกดปัดบังคับพิมพ์ชัวร์หลัง สังขยาผมจะใช้กระดาษทรายขัดออกครับผมไม่อยากลอกลักนะครับ นิดๆพอดูสวยงามนะครับ หลอกตาท่านได้นะครับแต่ถ้าล้างเนี่ยดูไม่ได้แน่ครับผมเคยล้างแล้วแบบนี้ครับดูไม่ได้ครับไม่สวยแบบนี้ครับ เอาสภาพเดิมดีกว่าแค่นี้ครับ